วันนี้อยากกิน ข้าวทอดเนาะค่ะเนาะ ข้าวคลุกแหนมทอดเนาะค่ะ เราก็จะมา เก็บ ใบชะพูที่ปลูกไว้นะคะ ไปดูกันเลยนะจ๊ะ วันนี้อยากกินข้าวแหนมทอดใบชะพูอยู่ตรงไหน ตรงที่เดิมนี่แหละค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้าอยากกินข้าว คลุกแหนมทอดนี่เลยจ้ะ เด็ดทุกวัน เด็ดทุกวันทุกวันค่ะแล้วเขาก็จะยิ่งเกิดยิ่งเกิดขึ้นนะจ๊ะ ใช้เวลา นะมันยิ่งเด็ดยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้พี่ตู่ก็อยากกินข้าวแหนมทอดเนาะ คนหนองคายเนาะค่ะเนาะ กินมัก หมอบอกว่าให้กินผักหลายกว่าเขาเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าก็ คอยก็มักกินผักแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ มักกินผัก หายใจด้วยเพราะว่ามันปลอดสาร มันมีหนามมีอะไรเต็มโอ้ยมันมี แมลงเต็มไปหมดเนาะค่ะนี่ เยอะแยะเลย เท่านี้ก็ได้โห นี่ค่ะ นี่เลยเนาะ นี่พอแล้วแค่นี้ ไปดูการทำแหนม ไปดูการทำแหนมกรุ๊ปเพิ่นว่าค่ะข้าวทอดแบบรีบด่วนเนาะนี่ค่ะซื้อพริกแกงมาและมาตะโดดแล้วค่ะ ใส่จากหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะนี่พริกแกงซื้อมาค่ะยี่ห้อดีๆเนาะในโลตัสเนาะค่ะเนาะแล้วก็แม่พี่ตูก็เลยจะต้องใส่หัวหอมแหน่จักหน่อยข่าใส่หน่อยนึง ข่าใส่หน่อยนึง ข่าใส่หน่อยนึงตามใส่หัวหอมใส่จักหน่อยแล้วก็เทียมจักหน่อยเนาะแล้วก็กะปิจักนิดนึงเนาะค่ะเนาะนี่ใส่เข้าไปเนาะค่ะแล้วก็ไอ้ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อธิบายอย่างรวดเร็วพอหิวเนาะเราเสียเวลาทอดอีกเนาะไข่2หน่วยค่ะไข่2ฟองเนาะค่ะเนาะเอาขยำใส่กับข้าวแล้วก็บัก เขาเอิ้นอีหยังเนาะอันนั้นลืมอีกแล้วนะเนี่ย บักพร้าวขูดฝอยบักพร้าวขูดฝอย เฝ้าซื้อเนาะบ่ให้เขาเอาก้านดำๆออกบ่เป็นหยังเฮ็ดกินเอาเนาะค่ะเนาะตามภาษาเด้อมื้อนี้ บ่งามสวยหรูเนาะค่ะเนาะเอาตามอยากกินเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีแหนมครึ่งท่อนค่ะแหนมครึ่งท่อนแหนมเปรี้ยวแล้วค่ะเนาะเอามาไว้คุกเนาะเอาซ้ำอยากเนาะค่ะเนาะอยากคือจังคนทองนี่อยากแห้งอยากหลายค่ะ ไปเลยจ้าเดี๋ยวไปเฮ็ดข้าวแหนม ข้าวแหนมทอดค่ะแหนมทอดแบบอีสานบ้านเฮานี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะไปเลยจ้าไปเบิ่งการทอดการคลุกกันเลยจ้ะ ไปไปไปจ้าค่ะเดี๋ยวพี่ตู่ก็จะเอาพริกแกงเนาะ พริกแกง นี่เลย กลัวคือกลัวเขาไม่หอมนะคือ ย่านบ่หอมนะคะโอ้ยตะไคร้ก็มีสองหัวหนึ่งเนาะ ตะไคร้ก็ซื้อมาโดนแล้วค่ะ อยากกินอยากกินอยากกินเนาะ ตะไคร้เนาะ อยากคือจังคนทองนี่เนาะที่จริงพี่โตไอ เป็นเบาหวานเนาะหมอเพิ่นให้บ่ให้กิน ของทอดของมันจังซี่เนาะค่ะเนาะแต่เฮากันนานๆเฮากินเทื่อนึงว่าซั่น นี่ค่ะ คันเฮามีพริกเนาะเฮาก็ตำลงไปได้ค่ะแต่ที่นี่พี่โตเอาแค่นี้แหละ นี่ค่ะเอาแค่นี้ค่ะนี่เดี๋ยวเราเฮากับผสมพริกแกงเข้าไป พริกแกงเพิ่นเอามาขายในห้างก็ถือว่าสุดยอดของพริกแกงแล้วเนาะ นี่ค่ะพริกแกงหนึ่งช้อนโต๊ะนี่ค่ะเนี่ย ข้าวถ้วยหนึ่งค่ะ กะเอาถ้วยหนึ่งถ้วยใหญ่ของไผกะไผมันเนาะค่ะเนาะ คันเฮาไปซื้อไม้มาสดๆเขาก็เอา เขาเอิ้นว่าพริกแกงหยังเนาะอันนี้พี่โตเอาพริกแกง เขาเอิ้นว่าพริกแกงแดงเนาะ หอมอยู่จ้ะ อยากกินค่ะอยากกินข้าวทอด อยากกินข้าวทอดอยากกินข้าวกี้กะกี้เอาค่ะ แนวเขาอยู่ในคนเมืองนอกกะสิคือจังพี่ตู่นี่เนาะแต่ว่าพี่ตู่อยู่ประเทศไทยนี่กะ หาของได้หลายอยู่เนาะ แต่ว่าอยู่กรุงเทพเขากี้บอนไหนล่ะ ไปหา นี่ค่ะข้าวถ้วยหนึ่งเด้อค่ะข้าวถ้วยหนึ่งฮ้อนๆเด้อค่ะนี่ ข้าวถ้วยหนึ่งโอ้ย นี่กากินผู้เดียวเด้นี่บ่ให้ไผกินน้ำเด้นี่เบิ่งเด้ ถ้วยหนึ่งโอ้ย หอมเข่าเนาะค่ะเนาะหอมห่วยๆอยู่เข่าเนาะ เดี๋ยวล้างมือจักหน่อยก่อนจ้ะ โอ้ยพริกแกงใหม่ๆเนาะ นี่พริกแกงหนึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวถ้วยหนึ่งใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ ใส่ลงไปนี่ค่ะนี่ข้าวทอดน่ะ เฮ็ดง่ายค่ะเฮ็ดง่ายง่ายข้าวทอดนี่ค่ะ แค่นี้ก็ข้าวทอดแล้วจ้ะ ง่ายง่ายหลายข้าวทอด อยากกินเนาะค่ะ อุ้ยหอม หอมพริกแกงหอมข้าวน้ำค่ะ ข้าวพี่ตู่มื้อนี้พี่ตู่ใส่ข้าว ใส่ข้าวแข็งค่ะมันสิได้เป็นโตเป็นโตเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วพี่ตู่ก็เห็นบ่ค่ะต้องขยี้จังซี่นะคะบ่กล้าเอามือลงค่ะย่านมันแสบ <laughs> เสร็จแล้วพี่ตู่ก็เอาข้าว เอาบักพร้าวลงบัดนี้บักพร้าวถ้วย บักพร้าวประมาณ2 ขีด บักพร้าว2 ขีดค่ะ กลัวสิหาบักพร้าวได้เนาะ บักพร้าวนี่คันพี่ตู่บ่รีบเนาะ บ่รีบปานใดเนาะพี่ตู่ก็ ให้เขาเอา เขาเอิ้นว่าหยังปอกเปลือกออกแน่มันขาวๆแต่เวลาเฮาทอดมันก็บ่เห็นขาวๆเห็นบ่ค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะ ข้าวทอดนี่ต้องใส่ เคล็ดลับของมันก็คือใส่บักพร้าวขูดบักพร้าวขูด ฝอยนี่แหละค่ะเคล็ดลับของมันเนาะ แล้วพี่ตุ๊กก็จะเอา ไข่ ต่อลงหน่วยนึง เฮ็ดตามก็ได้เด้อค่ะเนี่ย คือจังสูตรเขากีน่ะบ้านไผบ้านมันนี่เนาะค่ะนี่ใส่ไข่ไปหน่วยนึง ไข่มันซอยหยังมันซอยให้ เวลาเฮาปั่นมันเหนียวโอ้หลายอยู่ตัวละนี่ ตู่นึกว่าหน่อยๆนะนี่เนาะ เวลาเฮาปั่นแล้วมันก็สีเหนียวกอดกันกอดกันแต่ว่ามื้อนี้เบิ่งที่จริงเขาว่าต้องเอาแป้งข้าวเจ้า เนาะก่อนทอดแต่เฮาบ่มีเฮาก็บ่เป็นหยังดอกพี่ตู่ชุบไข่เอาเนาะแต่ว่าเฮาใส่ไข่ไปแล้วมันก็สิ โอ้ยเหงื่อออกตา แล้วก็พี่ตู่ก็สิใส่ผงปรุงรสไป1 ช้อนโต๊ะเด้อค่ะ แค่1 ช้อนโต๊ะพอค่ะย่านมันเข้มเพราะว่าอีหยังบ่ค่ะ เพราะว่า เฮาจะต้องไปบีบบักนาวใส่ ผงไอ บีบบักนาวใส่ แล้วก็เอาข้าวคั่วใส่พริกป่นใส่เนาะค่ะเนาะ หอมค่ะหอมบักพร้าวค่ะ ที่จริงพี่ตุ๊กก็อยากใส่บักพร้าวหลายกว่านี้ซื้อบักพร้าวมาครึ่งโลค่ะใส่แค่2 ขีดน่าจะ2 ขีดค่ะ เสร็จแล้วบัดนี้ ที่นี่ก็สิปั้นเนาะบัดนี้ปั้นทอดเนาะบัดนี้เนาะ ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตอนทอดกันเนาะค่ะพี่ตู่ก็สิปั้นแค่นี้ ปั้นแค่นี้เนาะเวลาสิเอาลงพี่ตู่ก็สิว่าชุบแป้งทอดให้เบิ่งเนาะ เอาแค่นี้ก่อนจ้ะ จ้า นี่เห็นไหมปั้นได้เยอะแล้วต่อจากนั้นนะจ๊ะ เราก็จะเอา แป้งข้าวเจ้า2ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปสัก3ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะใส่เข้าไปนะคะ คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็เอาไปชุบ เอาข้าวทอดนี้ไปชุบค่ะ น้ำมัน เป็นของทานเล่นก็ได้นะคะทานเล่นๆถ้าข้าวทอดอร่อยนะ นี่ก็ได้ตั้งเยอะนะคะโห แต่มันจะหายากตรงที่ มันจะหายากตรงที่ไม่มีมะพร้าวคั่วนี่แหละค่ะ กระทะ พี่ตู่ลองแล้วนะคะ ค่ะ พี่ตู่ก็เอาลงทอดแล้วนะนี่ค่ะ นี่ค่ะไฟกลางนะคะ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะสีสวยงามเนาะจ้ะ เราจะทอดอย่างนี้ไปจนกว่าเขาจะสุกเนาะ แล้วพี่ตู่ก็จะมา ยำข้าวทอดให้ได้ทานกันเนาะให้ได้ดูกันไม่ใช่ให้ได้ทานเนาะแต่เนาะ นี่ค่ะไฟกลางนะคะอย่าให้ไฟแรงเนาะเมื่อกี้ไฟแรงไปเนาะค่ะเนาะเราต้องใช้ไฟกลางกลางเนาะแล้วก็ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ เสร็จแล้วข้าวทอดของเราก็จะเสร็จแล้วนะจ๊ะ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะสมอยากบ่ค่ะฮ้อนๆเลยจ้ะนี่ค่ะ โอ้ยทอดใหม่ๆเลยค่ะแล้วพี่ตู่ก็จะมาคลุกกับแหนมนี่ค่ะแหนมเนาะค่ะแล้วก็บักนาวค่ะ สำหรับพริกป่นแล้วแต่ไผสีใส่พริกทอดแล้วแต่ไผสีไทยแต่พี่ตู่ซิมแล้วว่ามันพอดีพอดีค่ะแล้วพี่ตู่ก็สิหั่น ต้น ขึ้นช่ายที่จริงเขาต้องใส่ ต้นหอม ผักชีสะระแหน่ผักแพรวหยังเฮาใส่ไปได้เมิดค่ะ แต่มื้อนี้มีแค่นี้ก็เอาทอดนี้ก่อน เราเหลือจากนี้พี่ตุ๊กก็เอาไว้ทอดมื้อหลังเนาะค่ะเนาะ ทอดมื้อนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กสิใส่ฟรีซไว้ ไว้กินมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ โอ้ยน้ำลายไหล ไว้กินมื้ออื่นค่ะ เวลาเฮาอยากกินเฮาก็ เอามาทอดค่ะ ใส่ฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนสิทอดก็เฮาเอาออกมาให้มันอยู่ใน อุณหภูมิที่หรือว่าอากาศในบ้านเฮานี่ค่ะ ในห้องครัวเฮานี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ผักอีเลิศค่ะ มื้อนี้มีผักอีเลิศ แล้วก็ผักสลัดจ้ะเนาะค่ะเนาะ กินแค่นี้ค่ะ จริงๆแล้วอยากกินแค่ข้าวทอดนี่แหละค่ะ ข้าวทอดนี่แหละค่ะ ไป เดี๋ยวไปย่ำกันกินเลยจ้า จ้ะ นี่จ้ะ พี่ตุ๊กก็สิคลุกไปจังซี่เลยค่ะ ใส่แหนมไปแล้ว เนาะ นี่ค่ะ สิคลุกจังซี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยจ้ะ แหนมคลุก ข้าวแหนมคลุกค่ะ เฮาสิเฮ็ดแบบนี้ไปเลยค่ะ ไอ้เว้าไปตั้งโดนแล้วลืมกด โอ้ย นอ นอนอ พี่ตู่ลืมกด เสร็จแล้วค่ะ ข้าวทอดแหนมคลุกนะคะ พี่ตู่ก็ โอ้ เสียงรถไถหลังบ้านมาเต็มเลยเนาะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ข้าวทอดแหนมคลุกเนาะค่ะเนาะ นี่ที่พี่ตู่อยากกินก็คือข้าวทอดนี่แหละค่ะ นะคะ เราทำของเราเองนะ กะแซ่บอีหลีเนาะ โอ้ย เว้าลาวผสมไทย หิว หิว หิวแล้วค่ะ หิวแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งไปเฮ็ดกินเอาเนาะ แล้วแต่รสฝีปากไผฝีปากมันเนาะค่ะเนาะ มักเค็มมักจืดมักเผ็ดกะใส่ตามสบายเลย ตอนนี้กะแค่ว่าข้าวทอดมีอีหยังผสมแหน่แค่นั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับ ผู้ติดตามช่องน้อยๆ ช่องบ่ดังของ Madam Tu's เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไปกินไปถ่ายไปเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกินอีหยังกะถ่ายไปเนาะ เอาลงไปเนาะ ตามประสาเนาะ ชีวิตติดบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดี แล้วก็